พลอยวี่รีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องพลอยวี่รีวิวกันนะคะสำหรับ EP นี้นะคะพลอยจะพาทุกคนไปกินโอมากาเสะกันค่ะเย้ ก็สำหรับใครที่แบบไม่รู้จักโอมากาเสะมาก่อนนะคะ ก็ เราเป็นเพื่อนกันค่ะ <laughs> ก็คือจริงๆก่อนหน้านี้พลอยแบบไม่ค่อยมีความรู้เรื่องโอมากาเสะเอาอันนี้พูดตามตรงเลยนะคะ ก็ไม่เคยกิน แต่เคยได้ยินมาเคยดูรีวิวแบบคนที่เขาไปกินโอมากาเสะแบบหลัก 6,000 7,000 หมื่น up เงี้ยแล้วพลอยก็แบบ มันดูเป็นคอร์สที่พลอยไม่น่าจะได้กินอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจนะคะ แต่ว่าณตอนนี้มันมีคอร์สโอมากาเสะในไทยที่แบบราคาแบบเริ่มต้นแบบหลักไม่ถึงพันก็มี หรือว่าแบบพันนิดๆก็มี 2,000 ก็มี ดังนั้นพลอยก็เลยแบบ ถ้าราคาอย่างเงี้ยพอไหวพอไหวนะอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เลยแบบ อยากจะไปลองกินสักครั้งนึงแบบไปเปิดประสบการณ์นะคะ ก็เดี๋ยวพลอยจะมาเล่าถึงการกินโอมากาเสะกันก่อนนะคะ การกินโอมากาเสะอะค่ะเป็นการกินตามใจเชฟนะคะ ซึ่งคำว่าโอมากาเสะจากภาษาญี่ปุ่นนะคะ มันแปลว่าตามใจเชฟ ดังนั้นก็คือเราไม่สามารถเลือกเมนูได้เชฟจะเป็นคนรังสรรค์เมนูนั้นมาให้เราเองค่ะ แล้วก็การรังสรรค์เมนูแต่ละเมนูเขา ก็จะนำวัตถุดิบ ที่เป็นเหมือนเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดในช่วงฤดูกาลนั้นนะคะ มารังสรรค์เป็นเมนูอาหารให้เรากินนั่นเองค่ะ ก็แปลว่าเราจะได้อาหารที่รสชาติดี เพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีด้วยนะคะ <laughs> ก็สำหรับร้านที่พลอยเลือกไปนะคะ ก็คือร้าน mizu mori นะคะ mizu mori ร้านนี้จะอยู่ตรงเส้นกัลปพฤกษ์นะคะก็ไม่ไกลจากบ้านพลอยเท่าไหร่ขับรถไปน่าประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้วค่ะมาพูดถึงคอร์สที่พลอยจองไปนะ ของคอร์สร้าน mizu mori อันนี้จะเป็นคอร์สเริ่มต้นก็จะเป็น 999 บาท แต่ว่ายังไม่รวม VAT กับ service charge นะคะ ก็บวกๆแล้วราคาจะไม่เกิน 1,200 บาทค่ะ ราคานี้จะไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็สามารถไป ซื้อเพิ่มได้ที่นู่น คอร์สพลอยเนี่ยจะได้ทั้งหมด 12 เมนูนะคะ สำหรับการกินโอมากาเสะนะคะ แนะนำว่าให้จองไปล่วงหน้าก่อนนะคะ อย่างของทางร้านอย่างเงี้ย ใน 1 วันเขาจะมีจัด 4 รอบ ก็จะมีรอบตั้งแต่เที่ยง 3 โมง 5 โมง แล้วก็ 1 ทุ่มนะคะ ก็สามารถจองไปก่อนล่วงหน้าได้เลยค่ะ ก็โอเคค่ะ ก็หลังจากฟังเรื่องราวคร่าวๆของการกินโอมากาเสะไปแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวพลอยขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะพลอยมีจองรอบไว้ 3 โมงของวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปก่อนนะคะ
สำหรับการล้างหน้าในวันนี้นะคะพลอยเลือกใช้สบู่ Flora Honey Soft ของแบรนด์ Kincare ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของกลีเซอรีน น้ำผึ้งและนมผึ้ง แล้วก็ผสมผสานกับน้ำส้มสกัดจากควันไม้ไผ่ ซึ่งช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเรียบเนียนแบบเป็นธรรมชาติเลยค่ะ
โอเคค่ะ ก็อันนี้พลอยล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะไปแต่งหน้าต่อนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้คือพลอยอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งแต่งหน้าในรถนะคะวันนี้พลอยจะใช้สเปรย์น้ำแร่ยานะคะ เป็นแบรนด์ของคินแคร์ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ไว้สำหรับฉีดพ่นหน้าค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วตัวนี้สามารถฉีดตอนก่อนแต่งหน้าก็ได้ แล้วก็หลังแต่งหน้าก็ได้นะคะ มันจะเป็นการเซตหน้าค่ะ ช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนานช่วยลดแบคทีเรีย หรือว่าแบบช่วยแบบลดการเกิดสิวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยพวกลดการอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะ ของผิวหน้า เพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะคะ ก็ไร้สารเคมีด้วยนะคะ ดังนั้นมันก็จะอ่อนโยนต่อหน้าเราค่ะ ตัวนี้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวพอจะฉีดแล้วค่ะ นี้แบบลงรอบหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอแต่งหน้าแป๊บเดียว พอปกติแบบแต่งไม่นาน เพราะว่าต้องรีบ โอเคค่ะ แต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้คือเราอ่ะมาถึงตรงที่ร้าน mizu mori แล้วนะคะ แล้วเราก็แต่งหน้าระหว่างเราขับรถมาค่ะเราก็พอจอดติดไฟแดงปุ๊บเราก็แต่งหน้าตอนนี้คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:35แล้วค่ะ เหลือเวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ เดี๋ยวพลอยก็จะลงไปกินแล้ว แล้วตอนนี้พลอยก็แต่งหน้าเสร็จแล้วแต่ว่าพลอยยังไม่ได้ลงสเปรย์น้ำแร่นะคะ ก็เดี๋ยวขอลงสเปรย์น้ำแร่เพื่อเซ็ตเครื่องสำอางที่พลอยแต่งวันนี้ด้วยนะคะ หนึ่งสอง โอเคค่ะ เซ็ตเครื่องสำอางด้วยน้ำแร่แล้วนะคะ ก็โอเค หน้ามันก็จะมีความแบบฉ่ำๆฉ่ำๆน้ำนะคะ เดี๋ยวรอเซ็ตก่อน โอเคค่ะ แล้วเจอกันเดี๋ยวพลอยจะพาไปชมรอบๆร้านนะคะ
นี่นะคะ ตรงโซนที่กินโอมากาเสะนะคะ จะเป็นตรงโซนที่เมื่อกี้พลอยก็เดินผ่านเหมือนกันนะคะ
อันนี้จะเป็นวัตถุดิบบางส่วนนะครับ ที่คุณลูกค้าจะได้ทานในวันนี้นะครับ มี คังบุรีครับกิเมนซาบะ ปลาบาไดฮอกกิไงหรือว่าหอยปีกนกนะครับชูโทโร่เอสกาวะนะครับมัตตาเนบิครับสแกลลอปจากฮอกไกโดหรือว่าหอยเชลล์นะครับ
ค่ะ
นะครับรายการแรกนะครับจะเป็น welcome drink นะครับหรือว่าเป็น ซากุระโซดาครับ อันนี้จะดื่มเพื่อความสดชื่นก่อนรับประทานอาหาร
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิม Welcome Drink ของที่นี่นะคะ เมื่อกี้ลืมกดถ่ายนะคะโอเคนี่นะคะ รสชาติมันจะซ่าๆเปรี้ยวๆมันเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบช่วยเรียกน้ำย่อยได้ดีนะคะพวกของเปรี้ยวเนี่ยจะทำให้เกิดความอยากอาหารขึ้นมาค่ะ โอเคพร้อมอยากกินแล้วค่ะ
นี่ก็จะเป็นการลม smoke นะครับ ให้เนื้อปลามีกลิ่นหอมของไม้ซากุระนะครับ แล้วก็ทำให้เนื้อปลานุ่มอันนี้จะเป็นฮอกกิไงนะครับหรือว่าหอยปีกนกนะครับ อันนี้จะนำไปย่างนะครับ เพื่อเป็นการเรียก texture ของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ pink salt นะครับหรือว่าเกลือฮิมาลายันนะครับ อันนี้เขาจะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลรสชาติอาหาร เราก็จะ on top ด้วยหัวไชเท้าแดงครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีเจลลี่
แล้วอันนี้คืออะไรอะคะ
โชยุครับ
โชยุ ขอบคุณค่ะ
นี่ผมจะแนะนำให้ทานตัวฮอกกิไงหรือว่าตัวหอยปีกนกก่อนนะครับ ที่วางอยู่บนเลมอนนะครับผม
อ๋อ
ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับเชฟจะนำไป smoke ด้วยไม้ซากุระนะครับเพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ทำให้ตัวเนื้อปลามีความนุ่มขึ้นมาด้วยนะครับ
ค่ะ อืมโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกินอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อันไหนครับ
อันนี้กล่องนี้ทั้งกล่องเรียกว่าอะไรนะคะ
เลน Treasure Box ครับ
Treasure Box นะคะกล่องขุมสมบัตินะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเชฟเขาแนะนำให้ทานเป็นตัวนี้ก่อนนะคะที่อยู่ตรงเลมอนนะคะ
ครับผม
รสชาติมันจะแบบเค็มๆแล้วก็แห้งๆหน่อยอะค่ะ อืมมีความเปรี้ยวๆเพราะว่ามันวางตรงเลมอนตัวเนี้ยค่ะ อันนี้กินได้ไหมอะคะ
ทานได้ครับ
เอาทานได้ มันคืออะไรอะคะ
นี่จะเป็นสาหร่ายไทโซครับหรือว่าเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึก
สาหร่ายไฮโซ สาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะ
ครับผม
มันมีสองสีเหรอคะ
ใช่ครับ
มันต่างกันยังไงอะคะสีสองสี
ต่างกันแค่สีเฉยครับรสชาติเหมือนกัน
อ๋อรสชาติเหมือนกัน
ครับผม
หนึบหนึบดึงดึงอ่ะ กรุบกรุบ กรุบกรุบกรอบกรอบ อันนี้คืออะไรอะคะ
ปลาคังบุรี
ปลา ปลาอะไรนะปลา
คังบุรี
คังโกลี
ครับผม
อืม มีชื่อภาษาไทยไหมอะคะ
ปลาบุรีครับ
อื อืม
scallop จากฮอกไกโดนะครับหรือว่าหอยเชลล์นะครับ ซึ่งแช่ในซอสซูเกะนะครับ การเรียกรสชาติของเขามา
อืมอันนี้หอมอร่อยมากเลยอ่ะอันเมื่อกี้อร่อยมากเลยอันที่มันเป็นลมควันน่ะ ใบนี้กินได้ไหมอ่ะ
ทานได้ครับ ไปโอบะ
ใบหวะ
ครับผม รายการต่อมาเขาจะเป็น scallop จากฮอกไกโดนะครับหรือว่าหอยเชลล์นะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับเชฟก็จะนำไปแช่ในซอสซูเกะนะครับ เพื่อเป็นการเรียกรสชาติของเขามาได้อย่างเต็มที่นะครับ นี่ก็จะใส่ด้วย คิซามิวาซาบิ ครับหรือว่าวาซาบิดอง ส่วนที่นำมาดองก็จะเป็นส่วนก้านกับใบของเขาครับอันนี้จะเอามาบด
ทำไมถึงต้องเอาก้านกับใบอะค่ะ
รวมกัน เพราะว่ามันจะได้ฉุนนะครับ
อ๋อส่วนอื่นมันไม่ฉุนเหรอคะ
มันไม่ฉุนมากครับ
อ๋อ มันจะทำให้กรอบขึ้นเหรอ
ใช่ครับผม
อืม อันนี้ลงโชยุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยิ่งเคี้ยวนานยิ่งหวานโอเค
อู้หยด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 
โอเคค่ะ อืม เนื้อมันนุ่มมากเลยอ่ะ กัดเคี้ยวแล้วมันแบบ นุ่มเปลือก ยิ่งเคี้ยวนานยิ่งหวาน
แล้วก็จะเป็นผิวส้มยูสึ
อ๋อผิวส้มยูสุ อืม
นี้ผิวเขาก็จะเปลี่ยนไปตามฤดู ปกติจะเป็นสีเหลือง
อ่าเฮ้ยยังอุ่นๆอยู่หน่อยๆเลยอันนี้อุ่นเพราะว่าอุ่นข้าวหรือว่าอุ่นปลา
ข้าวครับผม ส่วนข้าวนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำส้มข้าวแดง ไซโดมาเอะสูตรโบราณนะครับ
อืม
อันนี้จะใช้เวลาหมักค่อนข้างนานนะครับ จะมีรสชาติที่เปรี้ยวเค็มนะครับ แต่พอเคี้ยวไปสักพักนะครับ จะมีความรู้สึกหวานตามในปาก
อืม กำลังจะบอกเลยว่ามันหวาน
ครับผม
อืมอืมอืม
รายการต่อมานะครับ จะเป็น Engawa ครับหรือว่าครีบปลาตะเบียว
อืมใส่ปลาเบี้ยว
นี้เชฟก็จะนำมา burn นะครับ
อืม
เพื่อให้ไขมันของเขานั้นซึมออกมานะครับก็ที่จะทำให้กลิ่นแล้วก็รสชาติเขามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ คำนี้ texture เขาจะคล้ายกันกับเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับ
อืม
อันนี้จะมีความนุ่มมันนะครับละมุนลิ้นหรือว่าละลายในปาก
อืม
อันนี้นะคะเวลากินก็ให้ใช้2นิ้วนะคะอุ้ยยังอุ่นๆนี่นะคะ อืม ละลายในปากมากค่ะ มันดีอ่ะละลายในปากเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่จะเป็นชิเมนซาบะนะครับหรือว่าซาบะดอง
อืมดองนานไหมอะคะ
อันนี้ของเราดองวันต่อวันนะครับดองใช้วันต่อวันนะครับเพื่อที่จะไม่ทำให้ตัวซาบะมีรสชาติที่เปรี้ยวหรือว่าเค็มมากจนเกินไปนะครับ
อ๋อ อืม
อันนี้เราจะดองน้ำส้มไม่สุกันนะครับ จะดองใหม่ทุกวัน
อืม อืมดองประมาณกี่ชั่วโมงอะ
ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง
อ๋อ
ส่วนรายการนี้ก็จะคล้ายกันนะครับ กับตัวเมื่อสักครู่ ส่วนตัวซาบะจะกักเก็บไขมันอยู่ใต้ผิวหนังนะครับ เราจึงนำมา burn นะครับเพื่อให้ไขมันเขาซึมออกมานะครับ เพื่อทำให้กลิ่นและว่ารสชาติเขามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม ขอบคุณค่ะ
mizu mori แล้วก็ต้นหอมนะครับ
นี่นะคะอันนี้จะเป็นปลาซาบะดองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ปลาซาบะดองนะคะ
ต่อมานะครับจะเป็นชูโทโร่นะครับ ส่วนชูโทโร่ของเราจะใช้เป็นส่วนเซโนนากะนะครับหรือว่าส่วนคีบหลังของมากุโระนะครับ
อืม
ส่วนด้านบนนะครับผมจะ on top ด้วยสมุนไพรญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ก็จะเป็นตัวช่วยชูรสชาติของตัววัตถุดิบนะครับ
อันนี้นะคะอันจะเป็นชูโทโร่นะคะใช้ในส่วนด้านหลังนะคะปกติมันก็จะมีโอโทโร่ชูโทโร่แต่ถ้าโอโทโร่มันจะไขมันเยอะกว่าแต่ถ้าชูโทโร่ในส่วนของตัวไขมันนะมันจะซึมมันจะอยู่ในตัวน้อยกว่านะคะ อันนี้อะไรอะคะ
นี่จะเป็นอุนางินะครับหรือว่าเป็นปลาไหลน้ำจืดนะฮะ
อืม
อันนี้ก็จะเลี้ยงอยู่ในฟาร์มออร์แกนิกอย่างดี
อืม
ก็ตลอดชีวิตเขาจะทานแค่ผักธัญพืชเท่านั้น
โอ้โหน่าสงสารจังเลย
ขนาดตัวเขาจะอยู่ที่ ไซส์500 กรัม
อืม
อันนี้เขาก็จะมีความนุ่มเป็นพิเศษนะครับ
อ๋อ
อันนี้เราก็จะเอามาย่างเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมของถ่านนะครับ นี่ผมก็จะนำมาทาด้วยซอสเทริยากิ
อ่า เป็นซอสเทริยากิแล้วก็โรยด้วยงาขาวนะคะ นี่นะคะ อันนี้ อ๋อกลิ่นหอมเทริยากิเพราะว่ามันราดซอสเทริยากินะคะ อืม อืม เนื้อนุ่มมากคือเนื้อมันแบบอ่าง อืม คือเนื้อมันนุ่มมากเลยตอนที่เราเคยไปกินที่ญี่ปุ่นนะเราไปกิน ปลาไหลที่ญี่ปุ่นนะคะร้านดังตรงที่วัดไอ้นี่เลยอะนาริตะอะตรงแถวๆนั้นมันมีร้านดังแต่ว่าครั้งนั้นเราโรยผงอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวแล้วไม่ชอบเลยอะ แล้วมันยังไม่นุ่มเท่านี้ ที่นี่นุ่มมาก เตี๋ยเขาจะมีวางขิงดองมาให้ในจานนะคะนี่เขาไม่ได้แค่ประดับนะคะเขาไปกินล้างปากเพื่อจะเตรียมรับรสอันต่อไปนะคะ
ครับ
นี
ส่วน่ตัวด้านบนนะครับผมก็จะปัดด้วยผิวส้มยูสึ ส่วนตัวผิวส้มยูสึเองนะครับเขาจะมีสารอโรมาค่อนข้างสูงนะครับเวลาคุณลูกค้าได้กลิ่นหรือว่าได้รับประทานจะมีความรู้สึกสดชื่นนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้คลุกให้เข้ากันกับข้าวนะครับ
อ๋อโอเคตัวนี้มันก็คืออีกุระมินิด้งนะคะนี่เขาบอกว่าให้คลุกเข้ากันนะคะเราก็จะคลุก ให้เข้ากันก่อน อืม อืม วิธีการกินนะคะเขาบอกว่าให้ตีข้าวข้างล่างให้แตกก็คือข้าวที่อยู่ในนี้นะคะทำให้เป็นเหมือนข้าวต้มนะคะ อ้าวนี่มันข้าวต้มกุ้งหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะนี่เดี๋ยวเราตักข้าวขึ้นมาให้ดูก่อนนะจะเป็นประมาณนี้นะคะ มาลองกินกุ้งกัน หนวดกุ้งคือแบบกรุบกรุบกรึบมากนะรสชาติอันนี้มันจะแบบเค็มๆแล้วก็หอมมันกุ้งนะคะ มันเหมือนมันมีแบบไขมันกุ้งอะตรงหัว ผสมเข้ามาในน้ำแล้วมันก็จะแบบหอมๆอะ ก็สำหรับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาที่นี่แล้วก็รีวิวร้านเลนโอมากาเสะนะคะ ในกลุ่ม Facebook รับทันที AB ซูชินั่นเองค่ะ มูลค่า 300 บาทนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานรายการแรกนะครับอันนี้จะเป็นทามาโงะยากินะครับ เป็นทามาโงะยากิสูตรคาสึเตล่านะครับอันนี้จะเป็นของคาวกึ่งของหวานนะครับเพราะมันจะมีส่วนผสมของกุ้งนะครับ
มันทำมาจากอะไรบ้างอะคะ
จะมีกุ้งไข่ขาวไข่แดงแล้วก็ไส้หลัก
กุ้งไข่ขาวไข่แดงไซรัปเป็นส่วนผสมใช่ไหมคะ
เป็นส่วนผสม ครับผม
ในส่วนของตัวกุ้งเนี่ยมันช่วยทำให้ในเรื่องของความฟูใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่มันจะไม่มีกลิ่นกุ้งเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เราจะใช้เป็นกุ้งสดนะครับถ้าใช้เป็นกุ้งฟิต จะมีความขาว
อืม
แล้วเราจะเอาไปปั่นอย่างละเอียดเลย
อืม
เข้ากันกับเนื้อไข่
อืม มันไม่มีความรู้สึกถึงกุ้งเลย แต่พอบอกว่ามีกุ้งก็ อันนี้ต้องกินกับส้มไอติมส้มยูสุนะคะ ในส่วนของไอติมส้มยูสุอันนี้มันเขาจะทำเป็นส้มยูสุแบบเชอร์เบตอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบกินแล้วมันสดชื่นเหมาะกับเป็นพวกแบบของล้างปากตอนท้ายมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ คือแบบ อุ๊ยถูกใจมากเลยอะคือแบบถูกใจแบบ ถูกใจเลยอะคือรสชาติวัตถุดิบของที่เนี่ยมันค่อนข้างสดใหม่แล้วก็แบบ ไม่เหม็นคาวเลยโอ้โห ดีมากๆอะอย่างตัวเอ็นกาวะคือแบบ จริงตัวนั้นคือแบบ ชอบมาก คือแบบมันเป็นตัวที่แบบละลายในปากจริงๆอะพลอยกัดคือแบบพลอยแทบไม่ต้องเคี้ยวเนื้อเลยอะแต่ว่าเอ็นกาวะคือแบบอย่างนี้เลยแบบ ละลายในปากเลยนะคะ ก็แบบ สุดยอด และตัวที่เป็นลมควันอันนั้นก็ หอมมากหอมลมควันมากอะคือแบบกินแล้วแบบมันมีกลิ่นลมควันตีขึ้นจมูกขึ้นมาแล้วแบบ ดีดีแล้วก็มีตัวพลอยต้องกลับไปดูคลิปเพราะพลอยก็จำบางตัวไม่ได้นะคะ ว่าพลอยกินอะไรไปบ้างเพราะมันเร็วมากคือเขาค่อยๆทำนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องแบบถ่ายคลิปถ่ายนู่นถ่ายนี่ด้วยมันก็เลยทำให้แบบ มันรู้สึกว่าเราต้องรีบทำหลายๆอย่างเราก็ทำไม่ทัน ก็สำหรับ EP นี้นะคะแต่ รู้สึกว่าหน้ามันดูโอเคขึ้นนะเนี่ย คืออันนี้เราทาอย่างที่เราแต่งหน้าฉีดสเปรย์น้ำแร่ไปใช่ป่ะมันก็ช่วยเรื่องการแบบเครื่องสำอางให้แบบติดทนนะเนี่ย มันดูแบบไม่ค่อยมันเท่าไหร่ มันแค่เงาๆ เพราะเราจะแต่งหน้าแบบมีความแบบมีเขาเรียกไงอะลงไฮไลท์ไว้หน่อยนะคะ อันนี้หน้ามันก็ยังดูเงาๆ แต่ว่าไม่นี่เท่าไหร่อะ ก็ดูเครื่องสำอางโอเคอยู่นะสำหรับ EP ต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปที่ไหนก็เดี๋ยวรอชมนะคะ เพราะยังไม่ได้คิดเลย ยังไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ท้ายคลิปนี้พลอยขอแนะนำไอเทมตัวช่วยระหว่างวันในช่วงโควิด สบู่ก้อนดับกลิ่นไม้ไผ่คินแคร์ ด้วยสารสกัด BPA จากไม้ไผ่ ซึ่งเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ จะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือระคายเคือง ลดการสะสมของแบคทีเรียบนผิวหนัง ลดอาการคัน และยังช่วยลดการเกิดสิวที่หลังด้วยนะคะ